ปริมาณการปล่อยให้ทางกรรมาธิการหน่อยได้ไหมก็คืออยากทราบว่า ปริมาณการปล่อยในแต่ละเดือนนะฮะ คือเรามีข้อตกลงกันว่า เราจะไม่ให้น้ำเค็มขึ้นเลยเขตอำเภออัมพวา ทีนี้ในที่ผ่านมาเนี่ยเราปล่อยในอัตราไหน ในแต่ละเดือนในรอบปีนะฮะ อยากขอเป็นเอกสารเอาไปประกอบหน่อย แล้วก็ช่วงที่ พม่าเขาหยุดสงกรานต์เราปล่อยยังไง เอาไปเปรียบเทียบที่ท้ายน้ำหน่อยเพราะว่า ปีที่แล้วมันหอยตายหมดทั้งอ่าว จาก เขตติดต่อสมุทรสาครไปถึง บางตะบูน บ้านแหลมเพชรบุรีนะ ก็เลยคือปกติที่สมุทรสงครามก็จะพอหลังตรุษจีนแล้วเข้าหน้าแล้งก็ เราก็จะส่งข้อมูลท้ายน้ำมาให้ว่าน้ำเค็มมันไปถึงไหน ทางนี้ก็จะประสานปล่อยระบายลงไป นะก็ได้การประสานข้อมูลที่ดีมาตลอดนะหลังจากช่วงแรกๆมัน ไม่ได้มีการประสานกันแต่ช่วงหลังก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร นะฮะเพียงแต่ว่าอยากได้ข้อมูลตัวนี้ไปประกอบเพราะว่า เดี๋ยวถ้าเกิดกบอ.เขาใส่มาอีก 1,200 เนี่ย มันจะทำอีท่าไหนกัน ก็เลยอยากได้ข้อมูล
อาจจะเป็นมันประกอบนะครับแต่ข้อมูลของเรามีอยู่แล้วนะครับถ้าไม่โชว์ขอโชว์นิดนึง
คือความจริงมันอาจจะมี
มีไหม ไม่มีครับ
ความจริงมันอาจจะมีหลายสาเหตุก็ได้นะฮะก็คือหมายความว่าปกติแล้วเพราะอ่าวกอไก่เราแคบแล้วมีแม่น้ำหาสายเนี่ย ปกติมันก็จะเกิดภาวะน้ำเปียกน้ำกันชาวบ้านบ้านผมเรียกอย่างนั้น บางที่อาจจะเรียกน้ำขี้ปลาวาฬ อะไร ก็คือมันมักจะเกิดในช่วงเดือน9ถึงเดือน11เดือนไทยนะฮะแต่ว่าปี55นี่มันเกิดแบบล้างผลาญแบบ ในรอบ40ปีเลย ไม่เคยตายลึกขนาดนั้นและตายไปไกลขนาดนั้น นี่เราก็อยากจะได้ข้อมูลเอาไว้นะ แต่ว่าทางกบอ.เองเนี่ยเขาคิดว่าลำน้ำเขาลึก2เมตร2เมตรกว่าแต่กว้าง แห้งสร้างไว้กลางอ่าว รอไว้ว่าน้ำมากเกินเมื่อไหร่จึงใช้ ใช่ไหมฮะส่วน แนวคิดของภาคประชาชนก็คือว่าการสะสางลำน้ำที่มีอยู่ แบบที่อาจารย์นำเสนอเกี่ยวกับไอ้ตรงกลางใจกลางของลุ่มเจ้าพระยา ซึ่งมันอาจจะเป็นพื้นที่ปิดล้อมตามแนวคิดของกบอ.แต่ว่าทางชลประทานก็คิดว่าการสะสางอะไรเหล่านั้นจากผลการที่ลงพื้นที่ทำเวทีรับฟังมาแล้วใช่ไหมครับ อันนี้ผมไม่รู้ว่า <coughs> กบอ.ที่ส่งมา 2-3 คนเนี่ย จะคุย เรื่องนี้ได้หรือเปล่า แต่ว่าผมอยากจะย้อนกลับไปเดิมนิดนึงว่า เดิมตอนที่ชลประทานทำการศึกษาเรื่องนี้ มันยังไม่มีกบอยังไม่มีไอโครงการ 3.5 แสนล้านใช่ไหมครับ โดยเราใช้หลักคิดเดิมว่ายังไงว่า เราจะแบ่งน้ำตะวัน ออกซีกตะวันออกกับตะวันตกเนี่ย โจทย์วิจัยเดิม ใช่ไหมฮะ แล้วทางกบอนี่ ซื้อหรือไม่ซื้อความคิดเรายังไงจึงไปให้ฝั่งตะวันตกรับต้อง 1,600 1,700 แต่ฝั่งตะวันออกรับเหลือแค่ 300-400 เนี่ย ไอ้ตรงนี้ชลประทานคิดไว้เดิมยังไงจากประสบการณ์ของชลประทานและงานศึกษานี้ใช่ไหมครับว่า เดิมเมื่อมีอุทกภัยเราก็จะแบ่งน้ำออกสองข้างแล้วก็บริหารจัดการกันไปนะฮะ ซึ่งมันก็ไม่เคย สาหัสสากันจนเหลือทนนะแต่ว่า ตอนนี้งานวิจัยของอาจารย์เนี่ยยังใช้กรอบนี้อยู่ไหม แล้วก็ กรอบนี้มันถูกปรับเปลี่ยนยังไง แล้วก็ในส่วนของกบอเองนี่พอจะบอกได้ไหมว่าวิธีคิดนี้มาจากไหนว่า ตกลงแล้วจะเอาน้ำไปตะวันออกแค่ 300-400 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีแต่จะมาเอาฝั่งตะวันตกเนี่ยถึง 1,600 1,700 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเนี่ยจุดเปลี่ยนตรงนี้มันเกิดตรงไหนนะฮะ